เว็บเดียวที่กล้าให้เพียงท่านเป็นสมาชิกกับเราทัวร์นาเมนต์ชิงรางวัลถึง สี่แสน ทุกสัปดาห์ที่เดียวในไทยที่กล้าให้เพราะเราคืออันดับหนึ่ง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม Ladies and gentlemen ฟาร์มวัวเซียนดุ
คำเตือนรายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูเอาฮาพอนะไอสัตว์เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่มึงด้วยส่วนเด็กที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไประวังสูญเสียโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
กราบสวีดัสสวัสดีด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับมาจองเวนะครับ เส้นทางของมาจองนั่นเองนะครับ เกมนี้บอกได้เลยว่าแตกหนักแจกจริงมากๆเลยนะครับ แต่ต้องเล่นด้วยความใจเย็นนะครับ นี่คือคำเตือนนะจ๊ะ บอกเลย มาถึงนะครับ เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ ใจถึงหน่อยใจเย็นนะครับ เอางบ สามพัน เลยละกันนะครับ ปั่นไปครับ ปั่นไป อื้อหือ ยังเงียบอยู่ครับ ยังเงียบอยู่ มาแล้วครับ อื้อหือ เงินรางวัลได้มา สามร้อยครับ กับเบ็ด สามร้อย นะ กดปั่นไปเรื่อยๆเลยครับ แบบนี้ อื้อหือ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ปั่นเรื่อยๆครับ ปั่นแบบนี้ครับ ปั่นแบบนี้ โอ้โห เกมมาจองนี่บอกเลยนะครับ ต้อง ต้องใช้เบ็ดสูงนะครับ ถ้าเป็นเบ็ดต่ำจะไม่แตกนะครับ แตกนะครับ แต่จะแตกยากและแตกถี่และได้น้อยนะ มันจะเกลือเยอะนะครับ ต้องใจวัดใจมันหน่อยนะ บึ้มบึ้มครับ บึ้มบึ้ม มาครับ ปั่นยาวๆ อื้อหือ สงสัยต้องลดเบ็ดบ้านี่ <laughs> อื้อหือ แตกคูณมาแล้วครับ บอกแล้วครับใจเย็นมาแน่นอน แตกมาแล้วครับ แตกมาแล้ว คูณสาม คูณ คูณห้าแล้วครับ อื้อหือ ถึงแค่คูณห้านะครับ แต่ไม่แตกนะ เรื่อยๆเลยครับแบบนี้ อื้อหือ ยาวๆ ยาวๆกันไปครับ ยาวๆกันไป ถ้าหากใครชื่นชอบเกมนี้นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ อื้อหือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกวายมาอีกสองตัว นี่ครับ ทุนกูคืนแล้วเว้ย ทุนกูคืนแล้ว เชลโล เชลโล คูณหนึ่งครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ บอกแล้วว่าต้องใจเย็นๆนะครับ วู่วามไม่ได้เลยนะครับ ติดแล้วครับ โอ้โห ติด scatter มาครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะ มาครับ มีถึงคูณสิบครับ ดูครับจะได้ถึงคูณเท่าไหร่ ติดมาครับ หกสิบบาทนะครับ อื้อหือ ปั่นต่อ ปั่นต่อ คูณสี่นะครับ ตอนนี้สองสี่สองสี่ครับ ติดไหม ไม่ติดนะครับ เหลืออีกหก free spin นะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ ยังเกลืออยู่นะครับ มาแล้วครับ ติดวายมาด้วยครับ แบบนี้สวยๆ ลงมาเรียง แจ๋วครับ คูณหกครับตอนนี้ คูณสิบแล้วครับ โอ้โห คูณสิบครับ รางวัลก้อนโตแตกเลยนะ โอ้โห บวกมาเกือบสามหมื่นครับ โอ้โห บวกมาสองหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ สุดยอดจริงๆครับ บอกแล้วครับ เกมนี้ต้องใช้เบ็ดสูงนะครับ ใช้ความใจเย็นและความมั่นใจของตัวเองนะ แต่ถ้าสมมติเราจะกดหยุดแค่ไหน หยุดแค่นั้นได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ มาครับ คูณสี่ต่อครับ ได้บวกไปหกร้อย ติดวายมาด้วย แต่เงียบครับ เงินรางวัลรวมนะครับ สองหมื่นสิบ บาทนะครับ สองหมื่นสิบ บาทนะครับ กดรับรางวัลนะครับ ถ้าหากใครชื่นชอบเกมนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ